แล้ว มึงอย่ามามั่วนะนายด้วยนะกูบอกมึงกี่ครั้งแล้ว ว่าความอดทนกูมีน้อย กูทนไม่ได้นะมึงมายอกวันนี้ กูบอกกี่ครั้งแล้วกูไม่ชอบกูกินโมโหกูทนไม่ได้ เอ็นโทรทัศน์ก็บอกว่าสีทนได้ ใครแล้วสีทนไม่ได้ สีไม่รักเพื่อนแล้ว สีจ้า อืม สวยอย่างนั้น มึงเล่นกระดาษแต่กูยิงตายกูเปล่าว่ารำคาญนักหน้า มาเลย ห้าว่าเป็นปลากูไม่ต้องแต่งมึงนะ ห้าร้อย คนปนี้ไม่ร้อย รักแหว ดาเซนเซอร์ออกที่ดีคุณ กูเคยเขียนนะฮะ ว่าบ้าน กันจำไว้นะดูที่นะ กันจำไว้เลย ว่าโบสถ์นั่งไม่ไม่กี่วันเสร็จบอกก็ดีตอนป้าป้าลุยเออ น้อย ธรรมดาร้อย สักจิตนี่เคยปล่อยโบสถ์ทางรังอยู่นะ ก็ทำให้เป็น ผมนักเลงแล้วไปผ่อนผ่อนไปได้ได้ได้ไอ้ยา อาจารย์ครับ อาจารย์เอาไว้แล้วครับนะผมมากระตินด้วย อาจารย์นะไว้ก่อนอาจารย์นะผมเลยเลย ไม่ปลอดภัย ผมก็ตูด เออแต่ในนู่นนี่อาจารย์นะมากหรือไม่คนละคนกันเราคิดไปได้คนพระ คงตื่นนั้นฉันอยู่ในยำ ไปนะ ก็อย่างนักหน้าพอพูดเครื่องติดไม่หยุด ไอ้โลก หา ใครอะอยู่ หา อยู่วัดอยู่วัด หา หาอ๋อ คอยไหมอ่ะ อ๋ออ๋อไหนห้างอ๋อเพื่อโยม บุญปลา อ๋ออ่าทำไรอ๋อตรวจสอบ แล้วก็ตายแล้วโยมอ๋อ ไม่ตายเลยแกมุนไปน้อย ฮะ ตายแล้ว คำแรดีกว่าที่ ถ้ารวมอย่างไม่ตายเยอะ แม่เอ้ยจ้าปุโตช่วยอาจารย์ติดนิ้วตายแล้ว นิ้วน้อยติดเจอแป๊กที่ดี แม่เอ้ยแม่ ตายว่าได้อะโยม ปลัดลังตาย ตายหายนี่นะ อ๋อ อ๋อเออ เออบนไปตรวจต่อได้ก็ ต่อได้นะ ฮะ ปฏิจำสิบเดือนไหน เดือน มกรานี้เหรอ ฮะ ฮะ ไม่รู้ว่างไหมแต่โยมเออ เออไม่รู้ว่างไหม แล้วโยมไม่จ้องต่อได้โยมคอยอ้าว สามร้อยต่อวันนะ นายอ้างไว้สามร้อยต่อวันนะ อ๋อไม่เคยเออได้นะ เออ เออเลยถ้าโยมว่าไงเคยช่วยเอามัดจำมาที่วัดสังฆาที่บาทที่โยมอ้าว มัดจำกันนะ เออวันที่ยี่สิบเก้าไม่ว่างพอดี เลี้ยง เลี้ยงปีใหม่ที่วัด พอดีเด็กชมนู้ตรวจหมากไม่ไม่ว่างอ่ะซึ่งอ่าย้อนย้อนมาเลี้ยงย้อนหลังวันที่นี้ยี่สิบเก้ามกราที่วัดรับเวียนครอกไว้แล้วเนี่ย ปลาจับว่างวันกันเนอะ ช่วยเลยช่วยจันกันเพื่อพอได้แหลก อ่ากองจ้าวัดรางวัลใหญ่เนี่ย ใส่บนมังบงมังใส่ครบ รัดคดกันยัง เออได้โยมนะวันที่จำทิพย์มกราเออเดี๋ยวไปจดเลยฮะจานจานจานขานี้ขานี้ เรื่องขานี้ก็ว่าแก่นั่นเออ ไปจดไว้ที่ไปนายเตียงไป ช่วยวันที่จำทิพย์มกราในอังคอยบุญทวดกับ จดไว้ตรงน้อยเตด้านไปกิ้วบุกกวน จดไว้คน จดเนี่ย วันตีสามสิบมกาโกยในอ่างราบุญส่วน จดแล้วกับเรียบร้อย จดไว้แล้ว อัน ถ้าตึกไอ้ไรกับตู้ไม่ได้